สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเสาวนีย์ แฟชั่น คลิปนี้มาทำตามคำขอของน้องๆนะคะ ขนาดไซส์ 2XL รอบอก ถ้าคิดเป็นนิ้วก็ 45 นิ้ว เมื่อตัดเย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ 50 นิ้ว รอบสะโพกเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ 52 นิ้วนะคะ มาดูวิธีการคิดกันนะคะ สมมุติว่ารอบอก 114 แล้วก็ให้แบ่งครึ่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 57 57 ให้หารด้วย 2 ก็จะได้ 28.5 ให้บวกเผื่อหลวม 3 เซนติเมตรค่ะ ก็จะได้ 31 ครึ่งนะคะ จะเป็นเสื้อคอกลมสวมหัว ผ่าหลัง แล้วก็จะเป็นแขน 3 ส่วนนะคะ ระบายที่ปลายแขน 3 ชั้นค่ะ แบบน่ารักทีเดียวค่ะ จะกำหนดความยาว 60 เซนติเมตรนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบยาวมากก็ 65 ค่ะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ด้านบนนะคะ ให้วัดลงมา 1 ไม้บรรทัดค่ะ กำหนดความยาวนะคะ กำหนดความยาว 60 เซนติเมตรหรือว่า 65 ก็ได้นะคะ แล้วก็ความกว้างของตัวเสื้อซีกเดียวค่ะ ที่บวกลบคูณหารไว้ก็จะได้ 31 ครึ่งนะคะ กำหนดจุดไว้ค่ะ ด้านล่างก็ 31.5 นะคะ ตีเส้นลงไปให้ขนานกันค่ะ ส่วนชิ้นหลัง ก็ทำเหมือนชิ้นหน้าค่ะ ความยาวตามต้องการนะคะ 60 หรือว่า 65 แล้วก็ความกว้างของตัวเสื้อ 31.5 ตีเส้นขนานไปที่ชายเสื้อค่ะ ลายเสื้อก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จุดนี้คือจุดคอวัดลงมา 9.5 เซนติเมตรค่ะ เส้นข้างคอ 9.5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นลงมานะคะ เพื่อที่จะได้โค้งได้ง่ายค่ะ แล้วก็โค้งเส้นคอนะคะ ใครมีไม้บรรทัดโค้งก็โค้งด้วยไม้บรรทัดโค้งเลยค่ะ จากจุดนี้นะคะ จะเป็นตะเข็บไหล่ค่ะ ให้วัดออกไปก่อน 13 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็วัดลงด้านล่าง 4 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็วางไม้บรรทัดจากเส้นข้างคอนะคะ ให้ได้ 13 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นไปนะคะ ก็กำหนดจุดไว้ค่ะ ส่วนนี้คือความกว้างของแขนนะคะ ส่วนนี้วัดลงไป 26.5 เป็นส่วนความกว้างของรักแร้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกึ่งกลางหน้า 26.5 เหมือนกันค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันนะคะ ปลายตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานลงไปที่เส้นอกค่ะ เส้นนี้คือเส้นอกค่ะ ก็ตีเส้นจากปลายตะเข็บไหล่ลงไปค่ะ โดยที่ให้เส้นขนานกันค่ะ แล้วก็วัดเข้าด้านใน 1.5 เซนติเมตร ให้อยู่กึ่งกึ่งกลางนะคะ 1.5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นจากตะเข็บไหล่ลงไปค่ะ แล้วก็โค้งวงแขนด้านหน้าค่ะ จากเส้นอกให้วัดลงมา 19 เซนติเมตรค่ะ ด้านนี้ก็ 19 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ปลายเสื้อวัดออก 1.5 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับ เส้นแนวเอวนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังคอลึก 3 เซนติเมตร เส้นข้างคอกว้าง 9.5 เซนติเมตร แล้วก็โค้ง คอหลังค่ะ จากเส้นนี้นะคะ ก็ให้วัดออกมา 13 เซนติเมตร วัดลงด้านล่าง 4 เซนติเมตร แล้วก็วางไม้บรรทัดนะคะ ตะเข็บไหล่ 13 เซนติเมตรเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ กำหนดจุดไว้นะคะ ความกว้างของแขนเสื้อนะคะ แนวรักแร้ ก็เท่ากับชิ้นหน้า คือ 26.5 เซนติเมตร กึ่งกลางหลังก็ 26.5 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากปลายตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานมาที่เส้นอกค่ะ เส้นขนานหมายถึงถ้าวัดจากตะเข็บไหล่มาที่จุดนี้ 10 เซนติเมตรนะคะ จุดอกก็ 10 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ แล้วก็วัดเข้าครึ่งเซนติเมตรนะคะ กลางๆของเส้น แล้วก็ตีเส้นจากเส้นตะเข็บไหล่นะคะ มาที่จุด ครึ่งเซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งนะคะ โค้งวงแขนด้านหลังค่ะ จากเส้นอก วัดมาเป็นเส้นเอว 19 เซนติเมตรค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชายเสื้อวัดออกมา 1.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ในส่วนของคอหลัง จะผ่าด้านหลังนะคะ วัดลงไปจากเส้นคอลึก 8 เซนติเมตร นี่จะผ่าคอนะคะ ในส่วนนี้ แล้วก็ทำสาบหลบด้านในนะคะ 3 เซนติเมตร ในส่วนของชิ้นหน้าก็เหมือนกันค่ะ ก็ทำสาบหลบ 3 เซนติเมตร ในส่วนของเส้นข้างคอ ให้กดลงนะคะ สักครึ่งเซนติเมตรค่ะ กันอ้าค่ะ เวลาใส่รอบคอจะได้สวยค่ะ ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ ให้กดลงครึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นใหม่ค่ะ มาวัดรอบวงแขนกันนะคะ รอบวงแขนก็จะอยู่ที่ประมาณ 59 เซนติเมตรนะคะ ต่อไปก็มาทำแขนเสื้อกันค่ะ จะกำหนดเป็นเส้นแนวนอนที่ 43 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ ความยาวของแขน 23 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็วัดออกด้านละ 21 ครึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากหัวแขน วัดลงมาอีก 17 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากหัวแขนตีเส้นทะแยงมุมค่ะ ทั้งสองด้านค่ะ แล้วก็ให้แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะ ก็จะได้ส่วนละ 9 เซนติเมตร 3 9 27ก็จะเป็นแขนทางด้านหน้าด้านหลังนะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นแขนด้านหน้า ให้วัดขึ้นไปนะคะ 2.5 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ แล้วก็วัดเข้าด้านในเตรียมที่จะโค้งนะคะ 1.5 เซนติเมตร ก็จะอยู่ส่วนกลางๆของส่วนที่3ค่ะ ต่อไปก็แขนทางด้านหลังนะคะ ส่วนแรกให้วัดขึ้นไป 3 เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ ส่วนที่3ก็จะอยู่กึ่งกลางของส่วนที่3นะคะ วัดเข้ามา 1 เซนติเมตรค่ะ ในส่วนที่1 แขนด้านหน้ากับแขนด้านหลัง ในส่วนหัวแขนนะคะ ส่วนที่1ของวงแขนด้านหน้า กับส่วนที่1ของวงแขนด้านหลัง วางไม้บรรทัดโค้งให้เส้นกลืนกันนะคะ แล้วก็โค้งค่ะ ในส่วนอื่นๆก็ โค้งให้เส้นกลืนกันค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ปลายแขนวัดเข้าครึ่งเซนติเมตรค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ก็วัดดูนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วจะได้รอบแขนเท่าไหร่ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 เซนติเมตรนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ เวลาเข้าหัวแขนก็รีดย่นนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้พอดีกันค่ะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของระบาย3ชั้นนะคะ ในส่วนของระบาย3ชั้น ให้ตีกรอบเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ ความยาวนะคะ ให้ตีเป็นเส้นตรง 19 เซนติเมตร แล้วก็ความกว้าง 21.5 ด้านบนก็ 21.5 ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เมื่อตีเส้นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ มุมทางด้านซ้ายมือให้วัดลงมา 4 เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งนะคะ ให้โค้งไปหาอีกมุมหนึ่งค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเหลือ 15 เซนติเมตร จากจุดนี้นะคะ ก็วัดลงมา 15 เซนติเมตร ก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็ให้โค้งจากเส้นนี้นะคะ มาหาเส้นนี้ค่ะ ระยะห่าง ในแต่ละชั้นก็จะ2 เซนติเมตรค่ะ ซึ่งจะเป็นระบาย3ชั้นนะคะที่ปลายแขนเสื้อ แล้วก็โค้งให้สวยค่ะ เวลาวางผ้าก็วางผ้าเฉลียงเป็นสันทบนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ชั้น วิธีการวางผ้าชิ้นหน้ากับชิ้นหลังก็วางเป็นสันทบค่ะ ความยาวของเสื้ออาจจะใช้ที่65แต่ตัวนี้ดิฉันที่กำหนดแค่60 เซนติเมตรค่ะ ดิฉันจะเขียนรายละเอียดไว้ใต้คลิปอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจกดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะ